สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่นักลงทุนมือใหม่ควรรู้ DCA หรือ Dollar Cost Averaging คืออะไร ลงทุนแบบนี้ดียังไง แล้วเหมาะกับใคร DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Averaging คือกลยุทธ์การลงทุนแบบทยอยซื้อ ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันในช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ เช่น ทุกต้นเดือนลงทุน หนึ่งพัน บาทในหุ้นหรือกองทุนเดิม ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลง เราก็ลงทุนเท่าเดิมเสมอ ผลคือเราได้ต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาว ลดความเสี่ยงจากการซื้อแพงเกินไปในครั้งเดียว ทำไม DCA ถึงเป็นกลยุทธ์ที่ดี ข้อดีหลักๆของ DCA คือ ไม่ต้องจับจังหวะตลาด ลดความเครียดจากความผันผวน สร้างวินัยทางการเงิน เหมาะกับคนไม่มีเวลาเฝ้าตลาด เริ่มต้นได้ง่าย แม้มีทุนน้อย ลองคิดง่ายๆ เหมือนเราหยอดกระปุกทุกเดือน แต่แทนที่จะเป็นกระปุก เราหยอดลงในหุ้นดีๆ หรือกองทุนที่มีศักยภาพ ข้อควรระวังของ DCA DCA แม้จะเป็นวิธีที่ดี แต่ก็ไม่ใช่ว่า work กับทุกสินทรัพย์ ต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเติบโตในระยะยาว ไม่ควร DCA กับหุ้นหรือเหรียญที่ผันผวนแรงโดยไม่มีพื้นฐาน ต้องมีวินัยและความสม่ำเสมอจริง ๆ DCA เหมาะกับคนที่ต้องการออมและลงทุนระยะยาว ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องจับจังหวะตลาด แต่ขอเพียงสม่ำเสมอและเลือกสินทรัพย์ดี จำไว้ว่า ลงทุนเร็วดีกว่าเก่งแต่ไม่เริ่ม หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ